สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมาก ตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 3 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้ว เรายังอยู่ในหนังสือกิจการอัครทูตบทที่ 9 นะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ ในขณะที่เซาโลพักอาศัยอยู่กับอานาเนียและเหล่าสาวกในเมืองดามัสกัสหลายวัน เขาหายตาบอดแล้วก็เป็นคริสเตียนแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่เฉย กระตือรือร้นเข้าไปในธรรมศาลาและประกาศข่าวประเสริฐว่าพระเยซูเป็นพระบุตรพระเจ้าที่ตายบนกางเขนและเป็นขึ้นจากตายใน3วันเพื่อรับโทษบาปแทนมนุษย์ ใครที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับการไถ่บาปและได้กลับมาเป็นลูกพระเจ้า เขาก็เที่ยวไปในธรรมศาลานี้บ้างศาลานั้นบ้าง เพื่อประกาศอย่างขยันขันแข็งเลยนะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า อะไรเป็นแรงขับเคลื่อนให้เซาโลออกไปประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูทั่วเมืองดามัสกัสอย่างกระตือรือร้น ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะรับเชื่อเพิ่งจะเป็นคริสเตียนใหม่ป้ายแดงหมาดๆนะครับ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเซาโลซึ่งได้ขยันขันแข็ง ไล่จับคริสเตียนไปขังคุกแล้วจู่ๆก็กลายเป็นกระตือรือร้นออกไปประกาศพระเยซู ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้เปิดเผยสำแดงให้ผมเข้าใจมากขึ้นนะครับ คือณตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็นจุดหักเหครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเซาโลเลยนะครับ เพราะอะไรครับเขาจึงกระตือรือร้นออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั้งๆที่ก็เพิ่งจะเป็นผู้เชื่อใหม่ป้ายแดงครับ มันน่าแปลกใช่ไหมครับเพราะว่า พวกเราคริสเตียนหลายๆคนที่เพิ่งรับเชื่อหมาดๆก็มักจะไม่กล้าประกาศว่าเป็นคริสเตียน เปลี่ยนจากนับถือศาสนาพุทธมาเป็นคริสเตียนมาเชื่อในพระเยซูแล้ว หลายๆคนก็ยังอายที่จะประกาศข่าวประเสริฐไม่กล้าบอกใครๆว่าเป็นคริสเตียนและก็ไม่กล้าพูดเรื่องพระเยซูเพราะอะไรครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าการที่เซาโลซึ่งเพิ่งจะรับเชื่อใหม่ๆเพิ่งเป็นคริสเตียนใหม่ป้ายแดงแต่มีใจกระตือรือร้นประกาศข่าวประเสริฐนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึง1โครินธ์บทที่9ข้อ16ที่ท่านเปาโลเคยเขียนไว้ว่า เพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าไม่มีเหตุที่จะอวดได้ เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศวิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้าเห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวเซาโล ตรงนี้ก็สะท้อนถึงลึกๆภายในจิตใจของเขานั้นเขาสำนึกผิดจริงๆนะครับ หลังจากที่เขาได้เผชิญหน้ากับพระเยซูจะๆแล้วเขาจึงสำนึกได้ถึงความบาปหนาสาหัสของเขาที่ได้ข่มเหงคริสเตียนมากมายในเยรูซาเล็ม เขาเคยไล่จับชายหญิงคริสเตียนเอาไปขังคุก หญิงบางคนตั้งท้องอยู่ก็โดนจับไปขังบางคนมีลูกเล็กๆก็โดนจับไปขังด้วย ผู้ชายบางคนก็โดนเหล่าผู้นำศาสนาใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ฆ่าตาย เมียก็กลายเป็นม่ายลูกก็กลายเป็นเด็กกำพร้า เซาโลเขาก็ได้ทำร้ายชีวิตผู้คนมากมาย มีหลายๆ ครอบครัวถูกเขาข่มเหงจนบ้านแตกสาแหรกขาดและถึงตายก็มีนะครับ ดังนั้น พอเขารู้ว่าเขาเป็นฟาริสีที่กำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าผิดวิธี เพราะว่าเขาได้มาเผชิญหน้ากับพระเยซูจะๆและถูกพระเยซูเตือนว่ากำลังข่มเหงคริสเตียน ซึ่งก็คือข่มเหงพระองค์นั่นเอง และเนื่องจากเซาโลเขาร่ำเรียนพระคัมภีร์เดิมมามากมายนะครับ จนเข้าขั้นที่เรียกว่าศาสนาจารย์ด็อกเตอร์ เขาจึงมั่นใจเต็มร้อยว่าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาที่มารับโทษบาปแทนมนุษย์ตามคำเผยพระวจนะอิสยาห์และเสคาริยา เมื่อเขามีความเข้าใจชัดเจนตรงนี้ จึงทำให้เขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนบาปหนาสาหัสจริงๆ สมควรที่จะถูกพิพากษาลงบึงไฟนรก และที่เขาตาบอดมันก็เป็นเพียงการตีสอนจากพระเจ้าให้เขากลับใจ ถ้ายังไม่กลับใจวิบัติก็จะเกิดแก่เขาแน่ๆ คือจะต้องไปจุ่มมิดรับบัพติศมาด้วยไฟนรกในไปชั่วนิรันดร์นะครับ แต่ณตอนนี้เขาก็รู้ตัวแล้วว่าเขารอดจากการถูกพิพากษาแล้ว เขาได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณพระเจ้า แม้จะบาปหนาสาหัสที่ได้เที่ยวข่มเหงผู้คนมากมาย และตอนนี้พระเจ้าก็มีพระคุณที่ทำให้ตาของเขาหายบอดแล้ว ดังนั้นด้วยความสำนึกในบาปที่หนักหนาสาหัสของตัวเอง และด้วยความสำนึกในพระคุณการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า โดยพระคุณการเสียสละอย่างทุกข์ทรมานของพระเยซูบนกางเขน เขาจึงรักพระเยซูมากครับ และความรักในพระเยซูและรักในพระกิตติคุณข่าวประเสริฐสำหรับคนบาปนี้มันจึงเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขา แม้จะเพิ่งรับเชื่อใหม่หมาดๆเพิ่งจะเป็นคริสเตียนป้ายแดง ก็มีความกระตือรือร้นขยันออกไปประกาศไม่หยุดเลยละครับ ผมจะขอยกตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้น สมมุติว่าถ้าคุณเป็นมะเร็งร้ายป่วยหนักอีก 2-3 วันก็จะตายแล้ว แต่จู่ๆมีคนมาประกาศกับคุณว่า คุณทำบาปชั่วมามากจึงได้รับผลกรรมสนองโดยป่วยหนักแบบนี้ แต่คนที่มาพูดกับคุณเขาบอกว่าเขามีตัวยาดีวิเศษ รักษามะเร็งได้ เขามอบให้คุณกินฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท และคุณก็มีความเชื่อแล้วก็กินลงไป แล้วคุณก็หายทันทีเลย คุณก็กลับมามีเรี่ยวมีแรงเป็นปกติ ลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่ได้ เหมือนคนปกติไม่มีอาการป่วยจากมะเร็งร้ายอีกเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณก็คงจะอดไม่ได้เลยนะครับ ที่อยากจะวิ่งออกไปบอกคนที่เป็นมะเร็งทั้งโลก ให้ได้รู้ถึงยาวิเศษนี้ใช่ไหมครับ คุณคงจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นดีใจที่หายป่วยจากมะเร็งแล้ว ไม่ต้องรับเวรรับกรรมนอนป่วยใกล้ตายอีกต่อไป คุณคงดีใจสุดๆใช่ไหมครับ แม้เพิ่งจะหายจากมะเร็งร้าย ก็รีบออกไปบอกคนที่เป็นมะเร็ง โดยไม่อายใครๆเลย จริงไหมครับพี่น้อง ตัวอย่างนี้ก็เป็นอาการเดียวกับเซาโลตอนนี้นะครับ แม้เขาจะทำบาปหนาสาหัสสมควรตาย จนต้องรับเวรรับกรรมจากการทำบาปชั่วตาบอดมองอะไรไม่เห็น คุณลองนึกดูนะครับ ถ้าคุณจู่ๆตาบอด คุณจะสิ้นหวังในชีวิตแค่ไหนครับ ต่อให้คุณมีความรู้ความสามารถสูง หาเงินได้วันละเป็นพันพันล้าน แต่ถ้าคุณตาบอดมองอะไรไม่เห็นเลย ต่อให้มีเงินร่ำรวยมหาศาล แต่ชีวิตก็มืดมนสิ้นหวังเลยนะครับ แม้เซาโลเขาจะเป็นคนเก่งในยุคนั้น แต่เมื่อหายตาบอดแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาได้รับพระคุณที่ได้รับเปล่าๆจากพระเจ้า และเขาก็เชื่อว่าเขารอดแล้วโดย การที่ เชื่อในพระเยซู เขาจึง อดไม่ได้นะครับ ที่จะวิ่งออกไปประกาศให้โลกทั้งใบได้รู้ว่ามียาดีวิเศษรักษาบาปให้กับชาวโลกได้ นั่นก็คือพระเยซูนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับ ผู้เชื่อใหม่ป้ายแดงที่ขยันขันแข็งประกาศข่าวประเสริฐอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยแม้จะตายก็ยอมเพราะอะไรครับ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาหวังรางวัลการอวยพรจากพระเจ้านะครับ คนที่หวังรางวัลการอวยพรจากพระเจ้าก็ ไม่ได้ ประกาศข่าวประเสริฐด้วยท่าทีที่ถูกต้องจริงๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผู้รับเชื่อใหม่ป้ายแดงที่กระตือรือร้นออกไปประกาศข่าวประเสริฐนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็ล้วนเป็นคนที่เคยทำบาปหนาสาหัสมานะครับ เหมือนเซาโลคนนี้ อาจจะเคยทำบาปฆ่าคนตายมาเป็นเบือ หรือเคยทำบาปโกงชาวบ้านมา จนทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาเดือดร้อนสาหัส หรือเคยทำบาปเป็นชู้กับผัวเมียคนอื่น จนทำให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันแตกแยกหย่าร้าง คนบาปเหล่านี้เขาจะรู้สึกฟ้องผิดลึกๆในใจตลอดเวลานะครับ แต่เมื่อมาได้ยินได้ฟังได้รับรู้ข่าวประเสริฐได้รู้ว่าพระเจ้ารักเขาและอภัยโทษบาปให้แก่เขาแล้ว เพราะพระเยซูได้ยอมทนทุกข์ทรมาน รับโทษบาปแทนเขาบนกางเขน เขาจึงรอดจากการถูกพิพากษาลงบึงไฟนรก คนแบบนี้แหละครับที่พระเจ้าจะใช้เป็นนักประกาศผู้ยิ่งใหญ่แบบเซาโลได้ เพราะเขาจะซาบซึ้งในพระคุณการอภัยมากยิ่งกว่าคนที่คิดว่าตัวเองไม่ได้ทำบาปอะไรนะครับ พระเยซูเคยกล่าวว่าคนที่ได้รับการอภัยยกโทษบาปมากกว่า ก็จะรักมากกว่า ซึ่งก็ปรากฏในคำอุปมาเรื่องลูกหนี้2คนและเจ้าหนี้นะครับ ลูกหนี้ที่เป็นหนี้สมมุติว่า2ล้าน แล้วได้รับการยกหนี้ก็ย่อมรักเจ้าหนี้มากกว่าคนที่เป็นหนี้แค่ 2,000 บาท จริงไหมครับพี่น้อง ก็ปรากฏในลูกาบทที่7ข้อ36ถึง50 ดังนั้นคนที่ทำบาปหนาสาหัส เมื่อมาได้ยินข่าวประเสริฐเขาก็จะรู้สึกว่าได้รับการอภัยหนี้บาปมาก เขาจึงรักพระเยซูมาก และมีใจอยากประกาศด้วยความกระตือรือร้นเอง โดยไม่มีใครไปบังคับ แต่ถ้าใครที่เย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำบาปหนาสาหัสอะไร เขาก็จะรักพระเยซูน้อย แล้วก็จะไม่มีความกระตือรือร้นประกาศข่าวประเสริฐนะครับ คล้ายๆ ถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้ว คุณได้กินยาหายจากมะเร็ง คุณก็จะมีความซาบซึ้งใจต่อผู้ที่ให้ยาคุณมากกว่าแค่เป็นหวัดนะครับ คนที่เป็นหวัดแล้วได้กินยาแก้หวัดแล้วก็หายหวัดก็คงจะไม่กระตือรือร้น ที่จะซาบซึ้งในพระคุณความรักของคนที่มอบยาให้เท่ากับคนที่เป็นมะเร็งจริงไหมครับ สำหรับคนที่เขาคิดว่าเขาเป็นคนดีเลิศประเสริฐศรีเขาทำบาปน้อย เขาก็จะไม่ค่อยจะรู้สึกรู้สาอะไรนักเมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูนะครับ จนกว่าเขาจะเกิดวิกฤตขึ้นในชีวิตเช่นอาจจะจู่ๆค้าขายไม่ดียอดตกเป็นหนี้หรือเจ็บป่วยร้ายแรง แล้วเขาก็พบว่าการบำเพ็ญเพียรเข้าวัดทำบุญมากเท่าไหร่ก็แก้เวรแก้กรรมตรงนี้ไม่ได้เมื่อนั้นแหละครับเขาจึงจะสำนึกได้แล้วก็หันมาตอบรับการอภัยโทษบาปจากพระเยซู เหมือนที่พระเยซูกล่าวว่าคนสบายดีไม่ต้องการหมอแต่คนป่วยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อคนที่คิดว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีแล้วแต่เรามาเพื่อช่วยให้คนที่สำนึกผิดในบาปของตนจะได้มีโอกาสกลับใจใหม่ก็ปรากฏในลูกาบทที่31ถึง32นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณไปประกาศกับนักโทษที่ติดคุกหรือคนที่กำลังเจ็บป่วยหนักกำลังเป็นหนี้ชีวิตกำลังเดี้ยงเพราะความบาปที่ได้ทำไว้ คนแบบนี้แหละครับสุกงอมแล้วและพร้อมจะรับเชื่อพระเยซูได้ง่ายๆเขาจะซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้าและเขาจะกระตือรือร้นประกาศข่าวประเสริฐแบบเดียวกับเซาโลคนนี้แหละครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะลองทบทวนชีวิตที่ผ่านมาของคุณดูนะครับ คุณมารับเชื่อพระเยซูเพราะอะไร แค่เพราะอยากหายจากชีวิตที่เดี้ยงโดยฤทธิ์อำนาจการอัศจรรย์ของพระเจ้าแบบคนที่เชื่อในสายมูเตลูเท่านั้น หรือว่าคุณรับเชื่อเพราะคุณถ่อมใจยอมรับว่าคุณเคยทำบาปมาและรู้ตัวว่าจะต้องถูกพิพากษาลงโทษจากความบาปนั้น เมื่อได้ยินข่าวประเสริฐว่าพระเยซูได้ตายอย่างทรมานสาหัสเพื่อล้างบาปให้แก่คุณบนกางเขนแล้วคุณจึงรับเชื่อพระเยซูเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คุณลองถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูว่าคุณรับเชื่อด้วยแรงจูงใจหรือท่าทีแบบไหนครับ เป็นท่าทีแบบสายมูเตลูหรือเป็นท่าทีแบบเซาโลที่กลับใจ ตามพระคัมภีร์ตอนนี้หรือไม่อย่างไร จากนั้นคุณหมอลูกาก็เล่าต่อในกิจการบทที่9ข้อ21ว่า ชาวยิวมากมายในเมืองดามัสกัสพอเห็นเซาโลกระตือรือร้นประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูแล้ว ก็ล้วนทึ่งแล้วก็ประหลาดใจแล้วก็พูดลือกันไปทั่วเมืองว่า เอ๊ะเซาโลคนนี้ไม่ใช่หรือที่ข่มเหงคริสเตียนในเยรูซาเล็มอย่างหนักเที่ยวไล่จับคริสเตียนไปขังคุกเป็นว่าเล่นแล้วเขามาที่ดามัสกัสนี้ก็เพื่อจะมาจับคริสเตียนไปขังคุกไม่ใช่หรือ แต่เหตุใดกลับเที่ยวเข้าไปในธรรมศาลาต่างๆและประกาศอย่างเอาเป็นเอาตายว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าเป็นขึ้นจากตายแล้วและเป็นพระเมสสิยาที่มาไถ่บาปให้แก่ชาวโลกเขาบ้าไปแล้วหรือเปล่าเคยไล่ จับกวาดต้อนคริสเตียนไปขังคุกแต่ตอนนี้กลับมาเป็นคริสเตียนซะเองแล้ว หลายวันต่อมาชาวยิวในเมืองดามัสกัสก็ทนไม่ไหวนะครับกับพฤติกรรมของเซาโล ซึ่งแทนที่จะมาจับคริสเตียนส่งกลับไปให้หัวหน้าปุโรหิต แต่กลับมาเป็นพวกเดียวกับคริสเตียนไปซะแล้ว ชาวยิวจึงคบคิดกันวางแผนจะฆ่าเซาโลนะครับ แต่ว่าพระเจ้าก็ทำให้เซาโลได้แอบรู้แผนการร้ายของพวกยิวในดามัสกัส รู้ว่ามีพวกยิวเฝ้าที่ประตูเมืองทั้งกลางวันกลางคืนเพื่อจะฆ่าเขา แต่ตอนนั้นเซาโลก็ยังไม่ถึงเวลาตายนะครับ เพราะพระเจ้าก็มีแผนจะใช้งานเขาอีกมาก จึงปรากฏว่ามีลูกศิษย์ของเซาโลได้แอบพาเซาโลออกมาตอนค่ำๆโดยให้เซาโลก็ซุกซ่อนตัวในเข่งนะครับ แล้วก็ผูกเชือกหย่อนเข่งลงมาจากช่องกำแพงเมือง เซาโลก็เลยหลบหนีออกจากเมืองดามัสกัสได้อย่างปลอดภัยนะครับ จากนั้นเขาก็เดินทางกลับไปเยรูซาเล็ม แต่ตรงนี้มีข้อสังเกตคือในจดหมายฝากของเปาโล หนังสือกาลาเทียบทที่1ข้อ17ถึง18 เซาโลก็ได้กล่าวไว้ว่าเขาหนีออกจากดามัสกัสแล้วเขาไม่ได้กลับเยรูซาเล็มทันทีนะครับ แต่ว่าเดินทางไปที่ดินแดนอาระเบีย ซึ่งอยู่ทางใต้ของดามัสกัส แล้วก็ไปเย็บเต็นท์ขายไปประกาศไปที่อาระเบียเป็นเวลา3ปี ซึ่งก็ถือว่าในช่วงเวลา3ปีนั้น มันก็เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้าบ่มเพาะขัดเกลาให้เซาโลมี อุปนิสัยใหม่ แล้วก็มีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ3 ปีผ่านไปเซาโลก็ได้เดินทางกลับมาเยรูซาเล็มอีกครั้ง เขาพยายามเข้าไปร่วมสามัคคีธรรมกับคริสเตียนในเยรูซาเล็มนะครับ แต่ว่าเหล่าสาวกก็ล้วนกลัวว่าจะเป็นเล่ห์เหลี่ยมของเซาโลที่จะมาจับพวกเขา เพราะยังไม่เชื่อว่าเซาโลได้กลับใจหันมาเป็นสาวกพระเยซูแล้วจริงๆ จนบานาบัสก็ได้ใช้เครดิตของเขากล่าวรับรองเซาโลอย่างขันแข็งว่า เซาโลคนนี้กลับใจมาเป็นคริสเตียนจริงๆแล้วนะ และด้วยเหตุที่คริสเตียนทั้งหลายก็ล้วนเชื่อถือในตัวบานาบัส เพราะเคยเห็นบานาบัสเอาที่ดินทั้งหมดไปขาย แล้วก็เอาเงินมามอบเป็นกองกลางในคริสตจักรนะครับ จึงเชื่อมั่นในคำพูดของบานาบัส และเชื่อว่าเซาโลกลับใจจริงๆแล้ว โดย เล่าว่า เซาโลได้เผชิญหน้ากับพระเยซูก่อนที่จะถึงเมืองดามัสกัส และเขาก็ได้กลับใจหันไปประกาศข่าวประเสริฐพระเยซูในเมืองนั้นแทนอย่างไม่เกรงกลัวใครเลย เมื่อบานาบัสได้ยืนยันขันแข็ง แบบนี้แล้ว คริสเตียนในเยรูซาเล็มก็ค่อยไว้วางใจเซาโลนะครับเหล่าอัครทูตก็อนุญาตให้เซาโลอยู่พักอาศัยด้วยกันกับพี่น้องคริสเตียน เข้านอกออกในเยรูซาเล็มได้อย่างอิสระ แล้วเขาก็เที่ยวประกาศข่าวประเสริฐไปทุกๆวันอย่างไม่หยุดด้วยใจกล้าหาญนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ไปโต้เถียงกับชาวยิวที่เป็นพวกถือธรรมเนียมกรีกนิยมกรีกอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งพวกชาวยิวในเยรูซาเล็มก็วางแผนจะฆ่าเซาโลนะครับ เมื่อพี่น้องคริสเตียนทราบเรื่องนี้ จึงรีบช่วยเซาโลให้หลบหนีไปเมืองซีซาริยา แล้วส่งต่อไปยังเมืองทาร์ซัส บ้านเกิดของเซาโลต่อไป ในจดหมายฝากของเปาโลกล่าวไว้ในกาลาเทียบทที่1ข้อ18ถึง19ว่าเขาก็ได้อยู่ในเยรูซาเล็มเพียงแค่15วันนะครับ และก็ได้เจออัครทูตเพียง2คน คือเปโตรกับยากอบเท่านั้นนะครับ ต่อมาคริสตจักรทั่วแคว้นยูเดีย กาลิลีและสมาเรียก็มีสันติสุขนะครับ คริสตจักรก็เติบโตทวีเพิ่มจำนวนคริสเตียนมากขึ้น เพราะว่าเปาโลก็ไม่ได้อยู่ที่ ตรงนี้แล้วเปาโลไปอยู่ที่เมืองทาร์ซัสแล้วนะครับ แล้วก็พวกเขาก็ดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้าคริสเตียนในเยรูซาเล็มก็อยู่กันอย่างสันติสุขและได้รับการปลอบประโลมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประเด็นที่2ของการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้ว่าเหตุใดคริสเตียนในเยรูซาเล็มจึงยอมรับเซาโลเข้าร่วมสามัคคีธรรมด้วยทั้งที่เคยหวาดกลัวว่าเซาโลจะใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงเพื่อจะมาจับคริสเตียนไปขังคุก เรม่าที่ผมได้รับก็คือเซาโลตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับจากอัครทูตและเหล่าสาวกมันก็เป็นเพราะเครดิตของบานาบัสนะครับ เนื่องจากพวกเขาเชื่อถือในตัวบานาบัสจึงเชื่อถือคำพูดของบานาบัสที่รับรองเซาโลด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีความสำคัญอยู่มากนะครับคือถ้าคุณเคยทำบาปหนาสาหัสมาอาจจะเคยเป็นโจรผู้ร้ายปล้นฆ่าข่มขืนมาก่อนและกลับใจมาเป็นคริสเตียนแล้ว จู่ๆคุณเข้ามาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องคริสเตียนมันก็คงยากนะครับพวกเขาอาจจะหวาดกลัวคุณ คุณจึงควรอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยส่งคนแบบบานาบัสมาซึ่งเป็นคริสเตียนที่มีเครดิตดีในโบสถ์ มากล่าวยืนยันรับรองให้กับคุณว่าคุณได้กลับใจใหม่แล้วจริงๆแล้วคุณจึงจะเข้าร่วมสามัคคีธรรมในคริสตจักรได้แบบเซาโลตอนนี้นะครับ ประเด็นที่3สำหรับใคร่ครวญในการเฝ้าเดี่ยววันนี้คือเหตุใดเมื่อเซาโลหนีไปที่บ้านเกิดในเมืองทาร์ซัสของเขาแล้วคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็มก็สุขสงบขึ้นรวมถึงทั่วแคว้นยูเดียกาลิลีและสมาเรียด้วยมีสันติสุขกันไปหมดและเติบโตเข้มแข็งขึ้นจนมีสาวกพระเยซูเพิ่มจำนวนมากขึ้น ตรงนี้แสดงว่าเซาโลเป็นตัวเจ้าปัญหาหรือเปล่าครับเมื่อเขาไปแล้วคริสตจักรก็เลยสงบสุข เรม่าที่ผมได้รับคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่เพราะเซาโลเป็นตัวเจ้าปัญหาก่อเรื่องวุ่นวายในคริสตจักรเมื่อเขาไปแล้วก็เลยสงบสุข จนมีสาวกเพิ่มจำนวนมากขึ้น มันไม่ใช่นะครับแต่ความจริงก็คือประการแรกตรงนี้ก็หมายถึงเซาโลเขาได้กลับใจหันมาเป็นคริสเตียนแล้วเขาจึงไม่ได้ออกข่มเหงชาวคริสเตียนอีกต่อไปคริสตจักรจึงไม่มีคนที่ร้ายกาจแบบเซาโลมาป่วนให้วุ่นวายคริสตจักรจึงจำเริญขึ้นไงล่ะครับประการที่2เซาโลเขาหนีไปทาร์ซัสมันก็เป็นการลดความรุนแรงของความขัดแย้งกับพวกยิวที่ไม่เชื่อพระเยซู ลงไปได้มากนะครับ เนื่องจากเซาโลเขาตอนนั้นก็มีนิสัยแข็งกร้าวประกาศอย่างกล้าหาญและชอบโต้เถียงกับยิวที่ยังไม่เชื่อพระเยซู จึงทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในเยรูซาเล็ม เมื่อเขาหลบหนีออกไปจากเยรูซาเล็มแล้ว จึงทำให้ความขัดแย้งระหว่างคริสตจักรกับพวกยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูลดน้อยลงไป คริสตจักรจึงสงบสุขมากขึ้นไงล่ะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าเซาโลเป็นตัวเจ้าปัญหาของคริสตจักรแล้วก็เข้ากับพวกคริสเตียนไม่ได้นะครับ แต่เป็นเพราะเขาร้อนรนประกาศมากเกินไป จนไปขัดแย้งกับชาวยิวที่ยังไม่เชื่อพระเยซูต่างหาก จึงทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในคริสตจักรตอนนั้นนะครับ แต่ต่อมาภายหลังพระเจ้าก็คงได้ขัดเกลานิสัยตรงๆที่เป็นแบบขวานผ่าซากของเซาโลให้เพลาลงมาได้มากนะครับ คือตอนหลังเขาก็กลายเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐอย่างอ่อนโยนมากขึ้นนะครับ ตามที่เขาเขียนไว้ในจดหมายฝากว่า ต่อหน้าธรรมจารย์ผมก็เป็นธรรมจารย์ แต่ผมไม่ใช่ธรรมจารย์ ต่อหน้าฟาริสีผมก็เป็นฟาริสี แต่ผมไม่ใช่ฟาริสี ผมยอมเป็นคนทุกชนิดเพื่อจะได้ชนะใจเขา และช่วยให้เขาได้รับความรอด พี่น้องที่รักนี่ก็แสดงว่าพระเจ้าก็ได้ขัดเกลาเขาจนเป็นคนที่ยืดหยุ่นมากในภายหลังนะครับ คือการประกาศข่าวประเสริฐ คุณจะเป็นคนที่ประกาศด้วยความกล้าหาญมันก็ดีนะครับ แต่ว่าคุณก็ควรจะต้องเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้าด้วยนะครับ ความรักของพระเจ้าจะทำให้คุณประกาศด้วยความอ่อนโยนนะครับ มีความถ่อมสุภาพ และคุณก็จะไม่ไป พูดอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจใครนะครับ คุณ จะต้องทำแบบเปาโลที่เขาบอกว่าต่อหน้าธรรมจารย์ผมก็เป็นธรรมจารย์ ต่อหน้าฟาริสีผมก็เป็นฟาริสี ผมยอมเป็นคนทุกชนิดเพื่อจะได้ชนะใจเขา เห็นไหมครับ เราคริสเตียนถ้าไปประกาศต่อหน้าชาวพุทธ เราก็ควรจะเป็นชาวพุทธนะครับ ความหมายตรงนี้ไม่ได้แปลว่าให้คุณกลับไปเชื่อแบบชาวพุทธ แต่หมายถึงว่าให้คุณ มีใจอ่อนสุภาพ พร้อมที่จะปรับตัวยอมรับรับฟังชาวพุทธเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาแต่โต้เถียงอยู่นั่น เพื่อหวังที่จะเอาชนะด้วยเหตุด้วยผล แต่ เราจะต้องชนะใจชาวพุทธด้วยความรักของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ด้วยเหตุด้วยผลอะไร เมื่อเขาเห็นว่าเรารักเขาปรารถนาดีต่อเขาอย่างจริงจังและจริงใจ เมื่อนั้นเขาจึงจะเปิดใจกับคุณ และคุณก็จะสามารถที่จะบอกเล่าข่าวประเสริฐกับเขาได้อย่างเป็นธรรมชาติและเกิดผลนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนใคร่ครวญในการเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใด มีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง คุณจะตอบสนองต่อเสียงของพระองค์อย่างไร และจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร เพื่อให้ชีวิตคุณเกิดผลมาก และเป็นไปตามแผนของพระเจ้า ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร